ดีต้อนรับนะคะ ทุกๆคนน้องนางขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์ 919 ของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆ ที่เพื่อนๆคอยให้กำลังใจน้องนางที่น้องนางทำคลิปออกมาในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำคำชม ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม คือกำลังใจของน้องนางนะคะ และที่ทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ ไม่มีความบังเอิญแน่นอนนะคะ เป็นเพราะว่าเราทุกคนมีบุญสัมพันธ์กัน เราถึงได้โคจรมาพบกันนะคะ และวันนี้นะคะ น้องนางจะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเรื่อง คนที่ไม่ชอบคุณนะคะ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะมารับชมรับฟังกันนะคะว่าตอนนี้นะคะ คนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาคิดดีหรือว่าไม่ดีกับคุณนะคะ เอาละค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปของเราเป็นพลังงานโดยรวม ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline ไกด์นำทาง ฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวทาง สิ่งไหนดี สิ่งไหนตรง สิ่งไหนใช่ เราก็ควรจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในชีวิตประจำวัน หรือว่าสิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ เราก็ควรจะคิดพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองก่อนนะคะ การดูดวงเราต้องอยู่เหนือดวงนะคะเพื่อนๆ น้องนางไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เขาเรียกว่าไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องอะไรที่ใหญ่ๆ ถ้าเรื่องอะไรที่ใหญ่ๆ เราก็ควรจะคิดพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ และน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนช่องน้องนางด้วยดีเสมอมานะคะ ให้ค่าขนมนมเนยน้องนาง แล้วก็สนับสนุนช่องน้องนางเนี่ยทุกๆช่องทางเลยนะคะ และเพื่อนท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ VI211980 นะคะ น้องนางยินดีให้คำปรึกษาค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ และน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยเถิด และน้องนางขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดี เป็นประโยชน์ เป็นแสงสว่าง เป็นแนวคิดแนวทาง เป็น guideline ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ที่น่ารักของน้องนางนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูพลังงานจากหมายเลขกันก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆจะได้หมายเลขอะไร แล้วก็จะตรงกับวันอะไร จะมีเพื่อนๆท่านใดตรงบ้างนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ จะมีชาววันอะไรบ้างนะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline ไกด์นำทางนะคะโอ้ได้มาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆได้มาเยอะเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย โอเค โอเคนะคะ คุณได้หมายเลข 0 หมายเลข 1 หมายเลข 8 หมายเลข 7 หมายเลข 2 หมายเลข 9 แล้วก็หมายเลข 6 นะคะ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันจันทร์ แล้วก็วันศุกร์นะคะ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นพ่อเป็นแม่ในตัวนะคะ เป็นคนที่แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างนี้ได้นะคะ คุณก็เลยต้องแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นผู้นำองค์กรนะคะ เป็นหัวหน้าอย่างนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่า เป็นหัวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะ เป็นคนที่อดทนอดกลั้น แล้วก็เป็นคนที่มีความพยายามสูงมากๆ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงด้วยนะคะ แล้วก็มีพลังความอบอุ่น มีพลังความปกป้องในตัวนะคะ มีพลังความเป็นแม่ แล้วก็เป็นพ่อที่น้องนางบอกนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดี มีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ คุณเป็นผู้ให้ ให้โดยแท้จริงโดยที่ไม่หวังผลอะไรเลย ช่วยก็คือช่วยให้ก็คือให้ คุณจะไม่หวังว่าให้ใครนะคะ มาตอบแทนบุญคุณคุณ ให้ก็คือให้ไปเลยนี่แหละค่ะ บุญกุศลตรงนี้แหละค่ะ ที่คอยหนุนนำให้คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรถึงคุณจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามานะคะ ชีวิตคุณเนี่ยจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาตลอด แต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ คุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าคุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความคิดที่กว้างไกลนะคะ เป็นคนที่มีมุมมองทัศนคติที่ดี เขาเรียกว่า มองโลกในแง่ดีนะคะ มีพลังงานบวกๆ แล้วก็แก้ ถ้าคนเรานะคะ ถ้ามีสติปัญญาหรือว่าเป็นคนที่คิดบวกนะคะ เราเนี่ยจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คนไหนที่คิดลบนะคะ คุณก็จะเจอแต่สิ่งที่มันเป็นลบๆนะคะ ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานดึงดูดนะคะ ผู้คนรอบข้างดีมากๆ คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสวยหรือว่าไม่หล่อเท่าไหร่ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ เป็นคนที่พูดจาดีนะคะ พูดจาดี แล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงสดใส คุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นเด็กนะคะอยู่ในตัวสนุกสนานร่าเริงสดใสแล้วก็เข้ากับทุกคนได้ ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดีทุกสถานการณ์นะคะรู้จักกาลเทศะและตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำงานเก่งหาเงินเก่งใช้เงินเก่งแล้วก็หมุนเงินเก่งด้วยนะคะสามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ก็เป็นธรรมดานะคะเพื่อนๆถ้าใช้เก่งเราก็ต้องหาเก่ง คุณหมุนเงินเก่งมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าคุณจะเจอรายจ่ายเข้ามาเยอะแยะมากมายคุณก็ไม่ต้องห่วงนะคะคุณหมุนเงินได้สบายนะคะ และตัวคุณเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่มีบุญเก่าบารมีเดิมติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติตั้งแต่อดีตชาติคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบบริจาคชอบให้ทานนะคะเป็นคนที่ชอบสร้างบารมีให้กับตัวเองนะคะมาชาติภพปัจจุบันนี้คุณก็เป็นคนที่ ชอบทำบุญเหมือนเดิมนะคะ ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิชอบแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวร มาชาติภพปัจจุบันนี้นะคะคุณก็เลยเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์นะคะ คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยชี้แนะแนวทางให้กับคุณนะคะคอยปกป้องดูแลคุ้มครองคุณนะคะ ในยามที่คุณมีปัญหาเห็นไหมคะ หมายเลข7เนี่ย อุปสรรคปัญหานะคะแต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ถ้าคุณได้หมายเลข9เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงนะคะถึงแม้ว่าเห็นไหมคะในหมายเลข0ในเวลานี้นะคะคุณอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะแยะมากมายคุณไม่ต้องห่วงคุณไม่ต้องคิดเรื่องการเงินการทองนะคะถ้าคุณได้หมายเลข9เนี่ย คุณจะมีกินมีใช้ไม่ขาด พอจะหมดก็จะมีเข้ามา จะมีเข้ามาแบบฟลุกๆแบบเซอร์ไพรส์แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันบางคนบางท่านเนี่ยนะคะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะไม่ คุณอาจจะโดนโกงนะคะไม่เหลือเลยสักบาทแต่อยู่ดีๆ ก็มีคนเนี่ยนำเงินมาให้หรือว่า มีคนนะคะหาทางออกให้กับคุณช่วยเหลือคุณ อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมตัวคุณนะคะ จะเป็นคนที่มีโชคมีลาภจากการลงทุนทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเอง แต่ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็อยู่ที่คุณนะคะถ้าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกิจการหรือว่าอาชีพอะไรสักอย่าง คุณนะคะ ต้องไปหาเขาเรียกว่า หาความรู้หรือว่าหาประสบการณ์ในเรื่องนั้นนะคะ ถ้าไม่รู้จักหรือว่าถ้าคุณไม่เคยทำคุณก็ต้องไปลงเรียนหรือว่าไปค้นหานะคะ ว่าอาชีพนั้นเขาทำอย่างไรเขาเป็นยังไง เราเนี่ย จะโดนหลอกไหมโน่นนี่นั่นนะคะถ้าคุณจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะคะ คุณต้องทำสัญญาคุณอย่างง่ายนะคะ ทุกคน รอบข้างคุณเนี่ยเขาพร้อมที่จะเอาเปรียบคุณได้ตลอดเวลา เพราะว่าเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตาง่ายๆสบายๆเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครเอาเปรียบคุณเป็นคนที่ มีเซนส์เป็นคนที่มองคนออกอยู่ที่ว่า คุณจะพูดหรือไม่พูดก็เท่านั้นเองนะคะ คนเรานะคะ เราอย่างง่ายเกินไปเราอย่าให้เขาเอาเปรียบนะคะกว่าเราจะหามาได้เนี่ยทุกบาททุกสตางค์ มันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแล้วก็แรงงานเรานะคะ น้องนางรู้ว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตา นะคะเราก็ต้องดูด้วยนะคะอย่าให้เขาเอาเปรียบ แล้วคุณก็อย่าให้ใครยืมตังค์ด้วยนะคะยืมตังค์แล้วคุณจะไม่ได้คืนแน่นอน นะคะ นี่คือดวงชะตาของคุณนะคะเอาละค่ะน้องนาง จะมาเปิดนะคะมาดูไพ่ มาดูพลังงานเพิ่มเติม ของเพื่อนๆจากไพ่สำรับนี้นะคะ ว่าเพื่อนๆจะได้ไพ่อะไรจะมีชาวธาตุ อะไรราศีอะไรแล้วก็จะตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างนะคะมาดูค่ะ ว่าพลังงานณปัจจุบันของเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณแน่นอน ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ <coughs> ฟังต่อได้เผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ พลังงานของเพื่อนในวันนี้คุณได้ไพ่9เหรียญค่ะ เป็นคนมีตังค์นะคะเนี่ยช่วงนี้อยู่ดีมีสุขมีความสุขมากๆเลยนะคะเนี่ย มีความสุขล้นลานะคะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะแล้วก็ ไพ่3ถ้วยชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะดูได้เฉลิมฉลองด้วยนะคะเนี่ยมีเรื่องดีๆแล้วก็ไพ่เดอะฟูค่ะ นะคะ คุณอาจจะเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีนะคะธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสฟังเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะคะแล้วก็ความเพลิดเพลินพลังงานของคุณในวันนี้นะคะพลังงานของคนที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหรือถ้าบางคนไม่มีความรัก คุณก็อยู่ได้คนเดียวนะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร คุณนะคะเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยตัวเองนะคะทำอะไรก็ทำคนเดียวนะคะเก่งนะคะ เก่งรอบด้านนะคะเนี่ยตอนนี้คุณมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะเห็นไหมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินของคุณเนี่ยเห็นไหมการเงินของคุณเนี่ยได้ไพ่9เหรียญเลยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่เต็ม10เหรียญแต่คุณไม่ต้องห่วง คุณจะไม่ขาดแคลนอะไรนะคะเห็นไหมบางคนบางท่านเนี่ย คุณได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะเนี่ยคุณได้รับมรดกตกทอดนะคะจากครอบครัวอาจจะเป็นบ้านหรือว่าที่ดินนะคะอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ เห็นไหมคุณจะมีลูกน้องบริวารนะคะอยู่ใต้บังคับบัญชาคุณเนี่ยเยอะ แยะมากมาย แล้วก็เขาเนี่ยเขาจะรักคุณ เขาจะช่วยเหลือคุณทุกอย่างเพราะว่าตัวคุณเนี่ยก็เป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตา คุณช่วยเหลือคุณไม่เอารัดเอาเปรียบเขาเขาก็ช่วยเหลือคุณนี่เห็นไหมคะสิ่งดีๆโอกาสดีๆนะคะ ในเวลานี้นะคะถ้าคนที่มีครอบครัวนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีความสุขมากๆนะคะเนี่ยเห็นไหม ได้เฉลิมฉลองได้ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะในครอบครัวนี่เห็นไหมอยากกินอะไรคุณก็ได้กินอยากทำอะไรคุณก็ได้ทำบางคนบางท่านเนี่ยนะคะ อยู่บ้านเฉยๆสบายใจจิบไวน์นะคะเห็นไหมจิบไวน์อ่านหนังสือนะคะสุดยอดมากๆนะคะเนี่ยคุณจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆคุณจะได้รับข่าวดีบางคนบางท่านเนี่ย คุณจะได้แต่งงานนะคะหรือบางคนบางท่านคุณอาจจะได้ไป งานมงคลสมรสอย่างนี้ได้นะคะนี่เห็นไหม ตอนนี้นะคะชีวิตของคุณเนี่ยมีอิสรภาพมากๆนะคะเห็นไหมน้องนางยินดีด้วยนะคะเนี่ย ตอนนี้ชีวิตของคุณเนี่ยได้รับอิสรภาพแล้วนะคะคุณอยากทำอะไรคุณก็ได้ทำคุณอยากไปไหนคุณก็ได้ไปนะคะเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวออกหาประสบการณ์นะคะเนี่ย คุณไม่ยึดติดกับอะไรไม่ว่าจะเป็นข้าวของวัตถุเงินทองชื่อเสียงอะไรทั้งนั้นนะคะเมื่อก่อนเนี่ย คุณอาจจะ เรียกว่าคุณอาจจะอยู่ใต้บังคับบัญชาหรือว่าคุณอาจจะ เมื่อก่อนนี้คุณอาจจะทำงานนะคะเป็นลูกน้อง ของคนอย่างนี้นะคะเป็นลูกน้องของเจ้านายอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ในเวลานี้นะคะ คุณไม่ได้เป็นลูกน้องใคร คุณไม่ยึดติดอะไรกับใครและก็จะไม่มีใครมาออกคำสั่งกับคุณตอนนี้คุณมีอิสรภาพมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อิสรภาพทางกายทางใจการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนี่เห็นไหม คุณนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะเนี่ย น้องนางยินดีด้วยนะคะคุณจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆ นะคะเข้ามาเห็นไหม คุณนะ จะได้ไป ในสิ่งที่คุณอยากจะไปจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะและคุณก็จะไม่กลัวด้วยนะคะเห็นไหม ถึงแม้ว่าทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตรายคุณก็ไม่กลัว นะคะ คุณเป็นคนที่ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วนะคะน้องนางยินดีด้วยค่ะพลังงานวันนี้นะคะเอาละค่ะมาดูนะคะว่า คนที่ไม่ชอบคุณนะคะในเวลานี้นะคะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะมาดูนะคะว่าคนที่ไม่ชอบคุณ ในเวลานี้นะคะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ มาดูนะคะเขาคิดดีหรือไม่ดีกับคุณ คุณได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ เนี่ย ตอนนี้นะคะเนี่ย น้องนางว่านะคะ เขารู้นะคะว่าต่อไปนะคะอนาคตของคุณเนี่ยต้องเขาเรียกว่า อนาคตของคุณเนี่ยต้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะคะเนี่ย ตอนนี้เขาก็คิดนะคะเขาคิดกับคุณว่า คุณนะคะ อนาคตของคุณเนี่ยต้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแน่ๆนะคะ เห็นไหม เขาดูแล้วนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่คิดกว้างมองไกลนะคะ และตัวคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ ทำงานกับการสื่อสารหรือว่า คุณเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวแก่กับคำพูดนะคะเห็นไหม ในตอนนี้เขาคิดว่าคุณนะต้องประสบความสำเร็จแน่ในอนาคตนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่พูดจาดีพูดจาเก่งพูดจาฉะฉาน นะคะ จนทำให้เขานี่นะคะคิดเลยว่าต่อไปอนาคตของคุณเนี่ย ต้องดีแน่ๆโอ้ยต้องดีแน่นอนนะคะน้องนางขอโทษค่ะต้องดีแน่นอน ต้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านี่นะคะนี่เขาก็เลย คิดนะคะ ตอนนี้เขาคิด ทำยังไงก็ได้เนี่ย ให้ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะล้มเหลวนะคะเนี่ยเห็นไหม แบบกระทันหันเลยนะคะเนี่ยเขากำลังคิดทำอะไรกับคุณนะคะไม่รู้นะคะเนี่ย เขาอาจจะคิดร้ายกับคุณก็ได้นะคะในเวลานี้ เขาอาจจะมีความคิดว่าคิด อะไรทำอะไรก็ได้ ให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแบบให้คุณแบบ ชีวิตของคุณเนี่ย พังนะคะ พังในเวลาที่แบบรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก็ดีเนี่ยเห็นไหมคะ ไม่ต้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่ต้องเดินไปข้างหน้านะคะเห็นไหม ตัวคุณเป็นคนที่ทะเยอทะยานเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบท้าทายนะคะ เขาก็เลยแบบ เขารู้ว่าคุณนะคะต่อไปคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ เขาก็เลยนะคะ อยากจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าอยากจะทำให้ตัวคุณเนี่ย พังทลายนะคะในแบบ ฉับพลันเลยเนี่ยนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะมีโชคมีลาภเข้ามา เขาก็เลยอยากจะทำให้คุณนะคะ ไม่ได้รับโอกาส ดีๆหรือว่าไม่ ได้เขาเรียกว่าไม่ได้รับโชค ทำยังไงก็ได้นะคะเนี่ยอยากจะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องได้เจอสิ่งดีๆเขาคิดนะคะเขาคิด ถ้าเป็นไปได้นะคะเห็นไหม แต่ยิ่งเขาคิดแบบนั้นนะคะ คุณก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านี่เห็นไหมคะเนี่ย ตัวคุณเน่ยเป็นคนที่ ทำอะไรทำจริงนะคะเนี่ยเห็นไหม คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ ใครทำอะไรก็ได้แบบนั้นตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามนะคะเห็นไหมคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ตัวคุณที่ผ่านมานะคะคุณหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปคุณจะได้แบบนั้น คุณมีความพยายามนะคะคุณไม่ย่อท้อต่อปัญหาแล้วก็อุปสรรค คุณยิ่งทำคุณยิ่งได้นะคะ แต่เขานะคะทางกลับกันเนี่ยเขาอยากให้คุณเนี่ย ล้มละลายเขาไม่อยากให้คุณประสบความสำเร็จแต่ยิ่งเขา คิดแบบนั้นคุณยิ่งเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเห็นไหมคะคุณยิ่งมีเงินเก็บมากคุณยิ่งประสบความสำเร็จเห็นไหมคุณทำอะไรคุณก็ได้แบบนั้น คุณยิ่งทำนะคะคุณลงทุนทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบไหนนะคะนี่เห็นไหมเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเดี๋ยวเขาเจอคำพิพากษาคุณไม่ต้องห่วงคุณทำอะไรคุณก็ทำแบบนั้นต่อไปนะคะคุณขยันขันแข็งคุณมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจคุณมีเมล็ดพันธุ์ดีๆอยู่ในมือนะคะคุณก็ทำต่อไปคนเรานะคะขอเพียงแค่ลงมือทำเราทำได้ประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้วคุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะใครนะคะเขาจะคิดไม่ดีกับคุณเดี๋ยวเขาเจอนะคะเนี่ยความยุติธรรมตัวคุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะเป็นคนที่พบสัจธรรมในชีวิตแล้วคุณรู้ไหมคะว่าใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพิพากษาเขาเองนะคะเขาคิดไม่ดีกับคุณเดี๋ยวผลสะท้อนที่กลับมาเนี่ยเขาก็จะเจอแบบแรงมากๆเนี่ยเห็นไหมคะตัวคุณเนี่ยนะคะเขายิ่งคิดกับคุณไม่ดีเขายิ่งอยากจะทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเขาอยากจะทำร้ายทำลายคุณคุณยิ่งประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมคะคุณยิ่งประสบความสำเร็จคุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะตัวคุณเน่ยเป็นเหมือนแมวเก้าชีวิตคุณเป็นคนที่ฆ่าไม่ตายคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมามากมายนะคะและคุณเป็นคนที่คุณทำอะไรคุณจะมีการวางแผนคุณทำงานเก่งหาเงินเก่งคล่องแคล่วว่องไวนะคะแก้ไขสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะคะไม่ว่าเขาคิดจะทำอะไรกับคุณคุณก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเห็นไหมและคุณก็เป็นคนที่มีจินตนาการความคิดที่สร้างสรรค์นะคะเนี่ยเห็นไหมคุณนะคะไม่ว่าคุณจะคิดทำอะไรคุณทำได้ทั้งนั้นคุณเป็นคนที่มีโปรเจกต์ในหัวมากมายนะคะถ้าคุณคิดจะทำอะไรคุณทำได้ขอเพียงแค่เราลงมือทำนะคะและไม่ว่าคุณจะเลือกทำสิ่งไหนคุณก็ทำได้นะคะแต่ทางกลับกันนะคะเขาทำไม่ได้ยิ่งเขาคิดกับคุณไม่ดีเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะตอนนี้นะคะเขาก็ทุกข์ทรมานใจนะคะเขายิ่งเขาคิดอยากจะทำร้ายคุณนะคะเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จมีแต่ตัวคุณนี่แหละค่ะยิ่งคนนะคะคิดไม่ดีกับคุณนะคะคุณยิ่งประสบความสำเร็จคุณยิ่งทำให้เขาเนี่ยนะคะไม่พอใจนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณจากนี้ไปนะคะคุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คนที่เขาไม่ชอบคุณเขาจะคิดอะไรกับคุณก็ช่างก็คนมันไม่ชอบแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ต่อให้เราจะทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบเรานะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ เขานะคิดอยากจะทำร้ายคุณอยู่แล้ว แต่ยิ่งเขาคิดจะทำร้ายคุณนะคะคุณยิ่งประสบความสำเร็จนี่เห็นไหม ตัวคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลด้วยนะคะเดินทางไปต่างประเทศอย่างนี้ได้นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภจากการเดินทางนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนี่คือดวงชะตาของคุณคุณหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปคุณก็จะได้สิ่งนั้น นะคะเนี่ยเห็นไหมครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เบื้องบนเนี่ยท่านเปิดทิศเปิดทางให้กับคุณแล้ว ขอเพียงแค่คุณลงมือทำคุณจะประสบความสำเร็จ ถึงคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับคุณช่างไม่ต้องไปสนใจนะคะ no สน no care เราทำดีที่สุดแล้วนะคะ คุณนะคะเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนรอบข้างหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าผู้คนนะคะคุณก็ทำดีต่อไปคนเรานะคะถ้าคิดดีคิดบวกดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเราก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ บางคนนะคะเขาจะคิดยังไงคิดไม่ดีช่างเขาเขาคิดไม่ดีเขาก็ได้สิ่งไม่ดีแหละค่ะเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจนะคะมาดูค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณจากนี้ไปนี่นะคะเห็นไหมคุณได้ไพ่10ถ้วยค่ะ คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะใครจะคิดยังไงใครจะอิจฉาริษยาหรือว่า ใครจะคิดทำร้ายเราช่างไม่ต้องไปสนใจค่ะ ถ้าเราคิดดีทำดีนะคะเราก็จะได้เจอแต่สิ่งดีๆเนี่ยเห็นไหมคะ จากนี้ไปเนี่ยนะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะไม่ขาดแคลนอะไรนะคะ ยิ่งเขาคิดไม่ดีกับคุณคุณยิ่งประสบความสำเร็จนะคะเห็นไหม คุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณจบแล้วกับปัญหานะคะ เห็นไหมปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เจอเนี่ยจบแล้วนะคะ เนี่ยจบแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คุณได้ผ่านบททดสอบแล้วนะคะนี่เห็นไหม คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะมีเกณฑ์จะได้เดินทางคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งมีความมุมานะนะคะ เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรคุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะจากนี้ไปเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมคุณจะได้รับมิตรภาพดีๆเดินเคียงข้างไปพร้อมกับคุณด้วยนะคะถึงแม้ว่าคุณเจออะไร ต่อไปในวันข้างหน้านะคะคุณจะผ่านพ้นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรถึงแม้ว่าจะมีมรสุมพัดผ่านเข้ามาคุณก็ไม่กลัวคุณพร้อมที่จะไปอยู่แล้วนะคะ เห็นไหม คุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีคนคิดร้ายหรือว่าไม่คิดไม่ดีกับคุณ คุณก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือว่าความดีของคุณนั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นเกราะป้องกันนะคะ ภัยอันตรายให้กับคุณนะคะ เขาทำอะไรกับคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่คิดดีคิดบวกนะคะ คนที่คิดดีคิดบวก คุณก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆ ตรงข้ามกับเขานะคะ เขาคิดไม่ดีกับคุณ เขาก็จะได้รับแต่สิ่งไม่ดีกับคุณนะคะ เอาละค่ะ น้องนางยินดีด้วยนะคะ นี่เห็นไหมไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นราชินีถือดาบ คุณสามารถผ่านพ้นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณได้อัศวินถือดาบไม่พอแล้ว คุณยังได้ราชินีถือดาบนะคะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงด้วย เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไร แก้ไขสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลเลย ถึงคุณเจออะไร ปัญหาเล็กน้อยใหญ่ คุณสามารถผ่านพ้นไปได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคุณเป็นราชินีนะคะ เอาละค่ะ น้องนางยินดีด้วยนะคะ เราจะต่อสู้กับปัญหาและก็อุปสรรคไปด้วยกัน และเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดทำให้เพื่อนทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก่อนจากกันในวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ความมั่งคงมั่งคั่ง แล้วก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง เพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานใดน้องนางก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ แล้วน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วชอบคลิปของน้องนาง ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตาม และก็ช่วยสนับสนุนช่องน้องนางทุกๆช่องทางเลยนะคะ น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ